ไม่น่ารักเลย หมอแล็บโพสต์แฉ ดาราชายท่านหนึ่ง ขับรถชนสาวแขนหัก บอกไหวแค่หมื่นเดียว วันที่ 28 เมษายน 65 หมอแล็บแพนด้า ได้โพสต์ระบุว่ามีดาราชายท่านหนึ่งขับรถชนผู้เสียหายจนแขนหัก ตอนแรกบอกจะชดใช้ทุกอย่าง พอผู้เสียหายโทรไปทางปลายสายเลยให้แอดไลน์คุย โดยเบื้องต้นผู้บาดเจ็บมีพรบมอเตอร์ไซค์คุ้มครองไม่เกิน 30,000 บาท และได้แสดงเอกสารการรักษาที่โรงพยาบาลออกให้ในแชท รวมถึงใบรับรองให้หยุดงาน 7 วัน โดยทางปลายสายเป็นผู้หญิงได้พิมพ์แชทมาหาผู้บาดเจ็บว่า เอางี้ดีไหม พี่จะให้ค่าทำขวัญเรา 7,000 ค่าซ่อมรถ 3,000 โดยคุณแม่ผู้บาดเจ็บจึงติดต่อไปหาคู่กรณีว่าเพิ่มให้น้องอีกไม่ได้เหรอคะ น้องทั้งหยุดงานทั้งเจ็บ โดยปลายสายได้บอกว่าไม่ได้ค่ะ ไหวแค่หมื่นเดียว คุณแม่เลยบอกว่างั้นคุณแม่ขออนุญาตนำบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่ขับรถชน ซึ่งเป็นดาราชายไปแจ้งความนะคะ แต่แม่ไม่ได้อัดเสียงไว้ ปลายสายจึงตอบมาว่า ค่ะ ได้ค่ะ แจ้งเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่มาคุย หลังจากนั้นคุณแม่ได้ติดต่อไปหาผู้จัดการ คุณผู้ชน ซึ่งเป็นดารา โดยผู้จัดการตอบว่าดำน้ำอยู่ไม่ค่อยสะดวก บอกจะติดต่อกลับมาอีกที แต่ก็ยังไม่ได้มีการติดต่อมาเลย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ